รถคันนี้นะฮะเราติดตั้ง เอ บี เอส เข้าไปแล้วนะครับใส่เบรกมือเรียบร้อยแล้วนะครับเบรกมือก็ใช้ได้นะครับ เป็น เพลาลอยที่มีเบรกมือแล้วแล้วก็มี เอ บี เอส แล้วอ่ะเราลองมาติดเครื่องกันนิดนึงนะครับ ของลูกค้า วิ่งไฟโชว์มาประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลแล้วครับ <laughs> อ่ะโอเค ตอนนี้เราทำ เอ บี เอส ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ เอ บี เอส ก็ยังโชว์อยู่นะ สำหรับ All New ก็ต้องออกไปลองวิ่งกันนิดนึงนะฮะ แต่เดี๋ยวเราลองปั่นล้อดูนิดนึงนะครับ อ่าปั่นล้อแล้วปื๊ด ไฟ เอ บี เอส ดับแล้วครับ แต่เข็มไมล์ยังไม่ขึ้นนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องออกไปลองวิ่งกันนิดนึงนะครับ โอเค เข็มไมล์ยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเข็มไมล์ไม่ขึ้นยังไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเราจะต้องออกไปลองวิ่งกันนิดนึงพอเราออกไปลองวิ่งปุ๊บเนี่ย เข็มไมล์จะต้องขึ้นนะครับก็คือเป็นปกตินะครับส่วนไฟเครื่องนั้นไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะครับ ขับไปแล้วก็ไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งสตาร์ทเครื่องใหม่บางทีก็หายเองนะครับ หรือไม่ก็จอดไว้ข้ามคืนนะฮะไฟลุกเครื่องเขาจะหายไป ไม่ต้องไปดับนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันนะฮะตอนนี้เราปั่นล้อแล้วนะครับซึ่งเราปั่นล้อเนี่ยไฟ เอ บี เอส ดับก็จริง แต่ไฟลุกเครื่อง ยังไม่ดับหรอกครับนะฮะไฟลุกเครื่องไม่มีปัญหาตรงนั้นแต่เข็มไมล์ยังไม่ขึ้นนะครับซึ่งเราจะต้องออกไปลองวิ่งนะครับ โอเค ฟืด อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันครับ อ่ะสำหรับคันนี้ก็ติดตั้ง เอ บี เอส เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาออกไปลองวิ่งดูนะครับ คันนี้เป็น เอฟ ซี มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยครับไกลมากนะฮะ ลูกค้าติดตั้งเพลาลอยมาแล้วแต่ว่าเพลาลอยนั้นไม่มีเบรกมือแล้วก็ไม่มี เอ บี เอส นะฮะเราก็ติดตั้ง เบรกมือเข้าไปเป็นเบรกมือเพลาลอยเสร็จแล้วก็ใส่ เอ บี เอส เข้าไปนะฮะตอนนี้ไฟ เอ บี เอส ก็ดับแล้วนะครับแต่ว่าเข็มไมล์ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราต้องออกไปลองวิ่งนะครับพอไปลองวิ่งปุ๊บสักพักหนึ่งเขาจะต้องขึ้นครับ ถ้าเข็มไมล์ขึ้นก็ถือว่าไฟ เอ บี เอส ดับแล้วก็เข็มไมล์ขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ส่วนไฟลุกเครื่องเดี๋ยวเขาดับเองเขาครับ โอเค เป็นใหม่ป้ายแดงเลยมาจากสุราษฎร์ธานีนะครับขอบคุณมากๆนะจ๊ะเดี๋ยวลองไปวิ่งกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็มาลองวิ่งกันนิดนึงนะครับตอนนี้เข็มไมล์ยังไม่ขึ้นนะอีกสักพักหนึ่งเขาจะขึ้นแล้วครับ ถ้าทุกอย่างเป็นปกติเข็มไมล์เขาจะต้องขึ้นครับ แล้วก็เข็มเกียร์นะฮะบอกเกียร์จะต้องขึ้น รอสักนิดหนึ่ง มาแล้วครับ ดังแป๊ะ ตอนนี้ก็เข็มไมล์ขึ้นแล้วนะครับ จะให้เพื่อนๆดูนิดนึงพอดีมันขึ้นตรงโค้งพอดีอ่ะโอเคจะให้ดูครับนี่ฮะเข็มไมล์ขึ้นเป็นปกตินะครับ ซึ่งไฟ เอ บี เอส ดับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข็มไมล์ก็ขึ้นตามปกตินะครับ เราลองรถกันนิดนึง ส่วนไฟลุกเครื่องนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเดี๋ยวเขาดับเองเขาครับ ทีนี้เราก็จะใช้รถแบบสบายแล้ว ถ้าไม่มี เอ บี เอส นะฮะเพลาลอยที่ใส่ไปไม่มี เอ บี เอส นี่ก็จะยุ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ไฟ เอ บี เอส โชว์ปุ๊บ เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะฮะ ก็จะลำบาก ในการเดินรถนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ เราวิ่งกันในถนนซอยนะครับ โอ้ แข่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน รถลูกค้า <laughs> แข่งเอาเรื่อง โอเคครับ นี่ฮะ ก็เข็มไมล์ขึ้นแล้ว